เออเราร้องไปเราก็ขนลุกเหมือนกันเรา นึกถึงยาโมแล้วเนาะนึกถึงแม่บุญเหลืออะไรเงี้ย เราก็อยากถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดเงี้ย ขออีกรอบได้ไหม ไอ้พี่ลงมากมันจะไม่เซอร์ไพรส์นะ โอ้ โอ้ เออ เออ แม่หญิงโมท่านแผนมีบุญเหลือนี่ดอกนา แม่เอ๋ย จะมองตามแผนแม่ สละร่างเรือนกาย สละร่างเรือนกายมอบให้มันดูแล พวกไอเพียรามพิชัย ไม่ทำให้เสียแผนหมด ยิ่งโมถามว่ายอมไหม ความเสียใจบอกไม่มี ปราบมารร้ายไพลลีบุญเหลือแม่หม่อมเลยยอมหมด หม่อมเลยยอมหมดปราบศัตรูหมู่กบฏ เราไม่ยอม มัน ลงสุรานารี กบฏนี้ต้องลืมตายพวกไอ้เพียรามพิชัยได้กินแกงเต่าต้องลืมตัว จะขายพวก เป็นภัยจะยอมให้มันเป็นผัว เพื่อพวกพ้องน้องพี่ ที่อยู่กันเป็น พัน